ห้องแก้แน่เลยงานเนี้ยนะคะไม่โอเค
หรือว่าจะค่อยทำไหมเพราะว่ามันจะหมดคาบแล้วอะแล้วเผื่อจะได้ไปกินข้าวกันก่อน
เออนี่ก็หิวข้าวแล้วเหมือนกันก็หิวเหมือนกัน
เอองั้นก็ไปกินข้าวกันไหมโอเคได้
ป้าคุณลงลิฟต์กัน ไปกินข้าวร้านพี่คนสวยๆดีไหม
เอาร้านไหนอะมีด้วยเหรอ
มีเห็นอยู่มีอยู่ร้านหนึ่ง
ได้ไปดิไปไปชั้นหนึ่งอะไรอะไปดิ
นี่ไงร้านพี่คนสวยคนนี้ไง
ไปดิไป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 
เจ๊คนสวย
จ๋า
ลูกค้ามาแล้ว
ว้ายลูกค้ามาแล้ว
ข้าวก่อนไหม
ขอเมนูได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะอุ้ยเมนูมานี่แล้วลูกมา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 เดี๋ยวเจ๊จดก่อนลูกมาหันหลังมาเอาอะไรบ้างนะคนนี้เอาอะไรนะ
อ่า กะเพราหมูสับไข่ดาวไหม
The next day.
รอแป๊บนึงนะ
เจ๊ขอน้ำด้วยได้ไหมพวกหนูยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย
หิวน้ำมาก
ล่าสุดกูเป็นเมนูแล้ว
น้ำเปล่าจ้า มาแล้วจ้าเด็กๆน้ำมาแล้วไหนใครบ่นว่าร้อนเนี่ยน้ำเลยจ้า
ป่ะเราก็มาคุยเรื่องคนอื่นกันเถอะ มันไม่มีอะไรน่าดูเลยเนี่ย
ได้ได้
เมาให้ฟัง
ก็เริ่มจากงานที่ให้แก้
มึงหรือว่าเราไม่แก้กันแล้ววะ
เออมันส่งตั้งอาทิตย์หน้าพักเลยปะ
เออแม่งไม่แก้แล้ว
อุ้ยมึงมันเลอะหมดแล้วเนี่ยมันหกเนี่ย
อุ้ยเจค่ะน้ำหกค่ะ
น้ำหก มากันสามคน จะเอาหกอะไรวะ มาแล้วจ้า
อะไรเนี่ยเจ๊น้ำหกไม่ใช่น้ำหกค่ะ น้ำหออกกับหกค่ะ ไม่ใช่เลขหกค่ะ
ก็ ก็นี่
น้ำหกอะค่ะ
น้ำหกแบบเนี้ยหก
หกแบบเนี้ยเจ๊
น้ำหกเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ๊
และอันนี้น้ำอะไรคะ
ก็น้ำหกหกไง
หกอันนี้ค่ะน้ำหกอันนี้
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเจ๊เอาผ้ามาให้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเมนูมามามาเก็บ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 
เจ๊หนูไม่กินแล้วนะ น้ำหกก็ไม่ใช่น้ำหกอีก
บ๊ายบายนะคะเจ๊
ไปกันดีๆนะลูกวันนี้น้ำหก กลับดีกว่า